สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันใน map พิซซ่าอะไรนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะบอกในชื่อคลิปแล้วกันโอเคเรามาเริ่มกันเลย วันนี้ผมไม่ได้มาทำงานนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาตรงๆว่าผมจะทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> เกมพิซซ่านี้นะครับ มันมี item แถมมานะครับ เป็นช่วงของคริสต์มาสนะครับ มันก็จะมีสิ่งนี้แถมมานะครับ นี่นะครับเอาไว้เล็งคนจริงๆเล่นๆอันนี้เป็น bot นะครับท่านผู้ชม อ่ะ bot จะทำเนี้ย แล้วผมก็จะยิง ไม่ยิงไม่โดนอ่ะ ชอบยิงไม่โดนนะครับท่านผู้ชม โอเค มันชอบยิงไม่โดนอ่ะ นี่ วันนี้ผมจะมากวนแบบนี้กันนะ กวนได้ทุกที่อ่ะ ทุกเวลา โอเค นายอยากได้อันนี้ใช่ไหมโอเค จัดไปเพื่อน bye bye <laughs> นี่เนี่ย ยิงใส่หัว เฮ้ยทำไมนายแบบไม่โดนฉันยิงอ่ะเฮ้ยนั่นมันตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไม่แน่ นี่ แม้แต่ตัวเองยังไม่เว้น เอ้ย นี่ อาชึบนี่แจ้งตัวเอง เจอาร์หยอกหลอกแล้วหยอกหลอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นั่นนั่นนั่นไอ้นี่จะหัวร้อนทำไม คุณไม่พอใจเหรอ E to talk จึ๊บโอเค คุณอยากได้อะไรเหรอครับ โอเค อยากได้มัสตาร์ดสินะครับ โอเค ผมในนี่ โอเคไหนอยากได้อันนี้ใช่ไหมโอเคจัดให้โอ้ยกดกดกด โอเคกดแล้วนะครับท่านผู้ชม ชึบโอเคโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นโอเคท่านผู้ชมครับ นี่ต่อดี โอเค เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ ทำไมพวกนี้นายอยากได้อะไรเหรอเพื่อน โอเคฉันจัดให้ฉันไม่อยากได้มะพร้าวเอาลูกบอลไปกินก่อนเฮ้ยเออเอามันโดนนาย ฉันจะยิงเธอ เฮ้ย ยิงใส่หัวไม่ล็อกเป้าหัวไว้แล้วเนี่ย ไม่แน่ โอเคผมเป็นแคชเชียร์นะครับเดี๋ยวผมจะไปเป็นโอ้โหเล่นอะไรพี่เลนเดี๋ยวผมเล่นอะไรพี่เลนให้เลนดูให้ดูนะครับ ไปแล้วไปแล้วเข้าไปเข้าไป ไอ้ฉลามเข้าไปเข้าไปเออ อย่างนั้น โอ้โหดูดูดู ทุกคนต้องยกย่องในฉันฮ่าฮ่า เปิดออกมาก่อนเปิดออกมาก่อนเปิดออกมาก่อนโอเคอึ๊บอึ๊บ โอเคอะไรเนี่ยโอเคเปิดออกมา ตาย เอ้ยจะตัวดำปีหมดแล้วว้า จะผมตัวดำปีเบิร์ดเลยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหน้าที่เป็นคุกดีกว่านะครับโอเค กดพิซซ่าทีเดียวได้เป็นคุกทันที พิซซ่าตัวนี้ไม่สำคัญแล้ว นี่ โอเค bye bye <laughs> พิซซ่าไม่สำคัญพิซซ่าไม่สำคัญแล้วเอาแช่เย็นเลย โอเคนะผมจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปเห็นสังเกตกระป๋องตัวนี้ไหมครับ สังเกตกระป๋องไหมครับนี่คือกระป๋องนะครับผมจะ เอามา เล่นนะครับ อ่ะนี่นะครับถ้าเราเอาเข้าไปแล้วปุ๊บนี่มา ดูนะครับว่ามันจะระเบิดนะครับท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับอะไรอะไร อะไรอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยท่านผู้ชมโอ๊ยโจมเละเป็นโกโก้ขันเลยอะ ไม่ไม่ไม่ผมโอ้โหดูเมื่อกี้ผมเละเป็นตัวก็ขันออกเลยโอ้โหท่านผู้ชมไม่เห็นโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย อันนี้นะครับ โอเคทอดต่อดีกว่าทอดต่อดีกว่าเพื่อน <coughs> ฮะนี่มันอะไรเนี่ย โอเคท่านผู้ ชมครับ ผมจะเผามดแมลงสาบพวกนี้นะครับ โอเค เพื่อน bye bye นะ มันไม่มีความหมายฉันก็เลยเอามาเผาทิ้งอ่ะ <coughs> อย่างมันเลยไม่อยู่โอเคมันตายสักที นี่นะครับแมลงสาบตาย นี่ไม่โดนลัก เสร็จปุ๊บฉันก็จะเข้าเตาเผา เฮ้เฮ้เฮ้เตาเผามันดูนี่ไม่ใช่เหรอเฮ้ย โอเค ท่านผู้ชมครับ จึ๊บนี่ เอาเอาเฮยูเฮยูเฮยู กดดูดิอ๋อมันนี้ ลืมไปมันต้องขยับเมาส์ อ่ะเสร็จปุ๊บผมก็จะโอเคนะครับ ผมจะเข้าไปนะครับ เอ๊ะ ได้เข้าไปอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เข้าไปว้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย โอ้ จะ ตายยังเนี่ยโอเคผมตายแล้วนะครับหรือเปล่ายังไม่ตาย โอ้โหตายในที่สุดก็ตายทุกที ตายอย่างอนาถมากนะครับคุณผู้ชม ผมตายอย่างอนาถเลยเสียดายมากเลยอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยพวกนายเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยได้คนนี้ใช่ไหม ออกไป ออกไป ได้อยากเล่นด้วยใช่ไหมอยากเล่นเหรออยากเล่นเหรอเอาเข้าเตาเอาเข้าเตาเผาไปซะ นี่ไม่โดนไม่โดนแฮ่แฮ่ เนี่ย เล่นเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็น จัดการมาสเตอร์อย่างนั้นแหละนี่เข้าไปเข้าไปอ่ะอย่ามาอย่ามาเอ้ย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 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บายว้าวอย่างมันเว้ย